สวัสดีค่ะ เจอกับแม่น้องพีกอีกแล้วเนาะ พบกับแม่น้องพีกค่ะในตอนเช้าของเมื่อตักบาตรงานบวชนะคะแม่น้องพีกยังอยู่ในงานบวชนะคะทุกคนเนาะเช้านี้มีทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะ ให้ทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศของการอ่าแม่ครัวตามบ้านเฮาซอยกันเนาะค่ะแม่ครัว บ้านงานบุญงานบวชนะคะทำบุญนำพ่อโตของแม่น้องพีกนั่นเองค่ะ มีคนว่าโอ้ยแม่น้องพีกว่ายังอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็อยู่มุมหนึ่งของอ่าครัวเนาะค่ะครัวนำหมู่บ้านก็คือใช้พื้นที่ของ ใต้ถุนบ้านคุณยายท่านหนึ่งในเป็นญาติกันนี่แหละค่ะเนาะเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศค่ะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปให้ชมกันทุกคนเลยนะคะ ก็คือสายข้าวเสร็จหนึ่งข้าวสุกแล้วก็มาสิกทรายลงในกับ แล้วก็แพ็คใส่ถุงค่ะเพื่อรับแขกตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ นี่นาแม่บ้านแม่ครัวเฮาค่ะแม่ครัวแม่ครัวซอยกัน ช่วยกันคนละไม้ละมือค่ะ ขอเก็บภาพฝากทุกคนไปเรื่อยๆก่อนเด้อค่ะเด้อ เมนูตำแจ่วนะคะมีแจ่ว
หลายหลาย
แจ่วพริกหยวกค่ะแจ่วพริกหยวกปลาร้าอร่อยอร่อยค่ะ มุมนี้คือ
โทรหาอีม่อนก็บ่
เห็ดฟางค่ะทำเห็ดฟางนะคะเพื่อที่จะเหียงแกงเนาะ ซอยกันปอกค่ะหลายคนหลายหน้าหลายตามาซอยกันค่ะ
เฮานี่โทรแล้วไม่มีสัญญาณโทรหาอีแอ
ตื่นเช้ามากก็สีขี้หูขี้ตามาเลยค่ะย่านบ่แล้วเนาะค่ะทุกคนเนาะ
เออเออมันบ่มีสัญญาณคือกัน
ทางนี้ก็ซอยกันอีกโอ้ดอกบานเพิ่นไปปิ้งเนาะ มุมนี้ก็จะเป็นผลไม้ข้าวต้มค่ะข้าวต้มหรือขนมเทียนนั่นเองมีกล้วยมีแอปเปิ้ล แตงโมส้มเขียวหวานเนาะค่ะทุกคนเนาะ ข้าวต้มพัดเพิ่นว่าบ้านเฮาเอิ้นข้าวต้มพัดค่ะ แล้วก็นี่ องุ่นค่ะผลไม้นี่เป็นองุ่นกับส้ม มุมนี้ก็ขูดบักพร้าวเตรียมการทำของหวานค่ะ ขูดมะพร้าวเป็นเครื่องขูดเนาะค่ะ
มันบ่มีมันบ่
จวดแห้งจวดแห้งทันสมัยเนาะค่ะ
ทันสมัยแล้วเขาทันสมัยแล้ว
อ้าว โชว์แน่โชว์วิธีทำแน่ บ่ได้ไปขูด ถ้าแม่นาคคือตะกี้แล้วเนาะ มันกันแต่เช้ามืดเนาะค่ะอาจจะมองบ่เห็นชัดเจน
ใช่ครับคุณภาพงาน
เอาวิธีการขูดสมัยใหม่ไม่ต้องรุ่นแบบแม่นาคแล้ว มุมนี้ก็ทอดค่ะ ทอดปลานิล
ทำปลาราดพริกค่ะ
ราดพริกใช่ไหมคะโอ้น่ากินมากเลยขนาดอยู่ในในกระทะก็น่ากินขนาดนี้นะคะเนาะ ค่ะขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะแม่น้องพีกับฝากไปซ้ำนี่เนาะค่ะมื้อนี้เนาะขอบคุณมากๆค่ะ